แถวแถวแถว
ยับยับยับด้านเข้า ยับด้านเข้า
ย่านบ่
ยับด้านเข้า
ยังอีก
โอ้ยย่านอย่างนี้เอาแขนศอกลง
เออ เออ
โดนแล้วครับผม
แล้วมันกัดแขนเด้อ
หัวเอาเบิดด้าน
เออ เฮ็ดหน้าแล้วสอน เฮ็ดหน้าแบบสั้น เซ็ต
บ่ต้องเกรงแขน
บ่ต้องเก่งปะละละมากับไผแน่
ธรรมดาโลด
มากับบิด
มากับบาบิก
มามันมากับบ่บิด
มากับบาบิดบ่
เออ
เออ กับไผอีกลูกเราก็มาบ่
มาหมดเลย
มาเบิดเลย
โอ้
โอ้ มา สบายดีสะแพทย์สบายดี พาน้องชายมา
โดยสบายดี
ฝังเข็ม
อ๋อตอนแรกนี่บอก ไอ้พวัน
น้องสาวฝังเข็ม ฟังได้บ่คนแบบนี้
ได้อยู่
ตายแล้วค่อย
หรือว่าเอาอะไรกับปูฟังอย่างเดียว
ได้อะไรก็ติโตนเลยบัดนี้
โอ้หยอกเด้อ เอ้ยพาน้องสอน มาเยี่ยมเนาะ แม่น้องวิเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องสอนเคยมาอยู่บ่ ฮะ มาแล้วกระเทินน่ะมาแล้วกวดสุขภาพเลยบ่ ฮะ <laughs> พี่อ่านแล้วกำลังฝึกออกกำลังกายยามแลง
ออกกำลังกายยามแลง
เลย โอ้ กำลังโอ้พี่น้องเอ้ย มายามตอนแรงๆสบายดีเอ้ย เออแล้วนอนแล้วบ่
นอนแล้ว
กินยาแล้วบ่ตอนแรง
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
โดย
เออ นอนเรียบร้อย
มันลูก
ฮะ
แม่น้องวิคิดมันมาลูกมันชามคนมาทีก็
ลูก
ลูกมันชามคนแล้วโมแน่มาพี่บด
เออ
ตาแน่
เพิ่นมาเยี่ยมบ่
โดยมืออื่นไปอีก
เออ มื้อมาอีก
โดย
เออ
ก็บอกมันพามันว่าพาว่าบุญก่อน เอาไปเมื่ออื่นก่อนมา
อืม น้องวิก็มาเนาะ
ใหม่ โดย
อืม มาหมดสาม
มันถือมันเพแล้ว
โทรศัพท์เพล่ะ
โดย มันตายแล้ว
เออ เออเป็นหยังคือตายไวแท้
จัก
ไปถึกน้ำมาจัก
มันจะอยู่นี่มันขาดโรงเรียน
อืม อืม เรานอนล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนแล้ว เอาไหนกัน อยู่เฮีย
แพมเพิร์สใส่เรียบร้อยเพิ่นแล้วเนาะ
ใครแล้ว
นอนแต่ดนแล้วบ่
โอ้ย
นอนแต่ดนละ
ไม่ดีแล้ว
เสื้อผ้านำอื่นเด้อบ่าวจันสิซื้อมาให้
โดย
เสื้อผ้าใหม่เจ้ากับแม่น้องวิเพิ่นเด้อ
โดย
เจ้ากินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินแต่ชื่อห้านั่นแหละ ไม่แช่กินของเวียดไม่แช่กินแล้วไม่แช่
มันจืดบ่
ไม่เคยกินเนาะ ไม่แช่เคยกินข้าวเหนียว
เคยกินข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว
เคยมันกินของเวียดมาแช่กินข้าวลาวแช่
อ๋อเนาะ
แล้วบอกถามบอกโอ๊ยบ่มาบ่บ่วนมันทาเฮิงเลยมันทาอยู่ดี
มาจากโมง
รู้จัก อะไร โมสำหรับเอาเลิกโรงเรียนมันมา
มาบ่ครอบครัวบ่
โดย
แม่เพิ่นก็เห็นบ่
โดย
นี่แล้วพี่น้องกลางคืนเจ้านอนไส ปูสาดนอนเนาะมีผ้าห่มนอนเนาะ
บ่
เอาพี่น้องมากะแม่เพิ่นนอนเรียบร้อยแล้วมาบุญบันป่ากำลังสิมาเนาะ เพิ่นสิมามอบเงินสมทบรักษาแม่น้องวิเพิ่นนี่แหละ นี่ซะเนาะ
แล้วโบถามเมื่อว่ารู้จัก อบนสารวัตร
ไผ
โบ โบถาม
แลมโบ้
โดย ลู
แลมโบ้ก็มาเนาะ
โดยมันเท่าเด้อบ่า มันปะไม่หับจ้างกินซื้อเขากินไม่ได้เขากิน
ดีแล้วเราเซาไข่เซายังไงเราไปหารับจ้าง
โดย
แลมโบ้ก็ได้
ไม่ได้เขา
เจ้าก็อยู่น้ำเอื้อยน้องก่อนเด้อ
โดย ชามือ
ฮะ
ชามือ
ยังช้ามือ นับมือจากเมื่อละบาทนี่
ชามือเมื่อ
หา
เอา
บ่ต่ำกว่าหามื้อ
ชามือได้หนังชามือแหละ
บ่นับตั้งแต่มื้อนี้ไป
นับแต่มื้อนี้เนาะ
นับมื้อจากเมื่อแต่เจ้า
นับแต่วานนี่แหละ
โอ้ยน้องยังบ่ดีบ่เซาอยากเมื่อ อยู่ก่อน
มื้อนี้แหละ
เมื่อก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เรือนก็ได้
นอน
อยู่นี่ก็นอนก็ได้อยู่ เพิ่นก็ให้นอนอยู่แมงวีนอนก็นอนเจ้าก็
นอนชีมือ
ไผสิเมื่อให้น้องอยู่ก่อนน้องรักษาตัวก่อน
มืออื่นชอบมือ มาจัดมือเนาะ มาจัดอะไร
ถามหมอเพิ่นบ่แล้ว อยากเมื่อไรจับผูไว้นี่เลยได้ข่อยได้ <laughs> น้องยังบ่ได้เฮาบ่ดีจากเมื่อ
บ่มีกินมันห้องมันมีอ้อลูกมันไม่เห็นแล้วหูลูกมันหัว
อยู่เฝ้าเล่าซื่อแม่นสิเฮ็ดหยังหลาย
ให้น้องเขาดีขึ้นไว
น้องเพิ่นดีขึ้นก่อนอย่างเมื่อก็บ่ได้เฮ็ดหยังเมื่อมีเวียกมีงานเฮ็ดหยังว่าไข้ เมื่อนอน
นอน นอนไปดิน เท่านั้นแหละ
อยู่นี่ก่อนจ้ะ หมอเพิ่น ถ้าว่าคนไข้ยังบ่ดีเซาน่ะ คุมให้เมื่อก่อนน่ะตำรวจจับได้ อันนี้ได้นี่ตำรวจใกล้ๆนี่ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ดีบ่เซาเขาสิเมื่อก่อน <laughs> เมื่อมันอยู่นี่ก็แม่นสิได้เฮ็ดเวียกหยังหลายเนาะ
โอ้
มันก็บ่ได้เมื่อยที่ขาวอีกอยู่นี่บ่ได้ตากแดด เมื่อผู้ดีผู้บ่าวลืมเลยงาม
อ๋อ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปน้องสอน โอ้บ่ลืมเลยเนาะนะมาแต่ไกลคิดว่าบ่แม่นแพทย์ เปลี่ยนโฉมใหม่ ไปจ้ะน้องสอนไปตรวจสุขภาพไป
ๆโดย
พาน้องสอนไปอนามัยอันนี้ก่อน
ไปเบิ่งในใจเขาอี
เบิ่งหัวใจ
แนวใด
แพทย์ตรวจเบิ่งน้องชายหน่อยได้บ่ วัดความดันก็ได้บ่
ได้ได้
เอาลองเบิ่ง
เป็นอะไร
เอานั่งลงเจ้านั่งลง
นั่งลงเลยนั่งลงเลยเอาแขนสอดเข้านี่ โอ้ยบ่ได้เอามือเอา
Cho đầu tay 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 phải cho nó kéo kéo tay áo khỏi.
ยับยับยับด้านเข้า ยับด้านเข้า
ย่านบ่ <laughs> ยับอีก
ยับด้านเข้า โอ้ยย่านอย่างนี้เอาแขนสอกลง
Rồi là bấm đi.
แล้วมันกัดแขนเด้อ
หัวเอาเบิดย่าน
เฮ็ดหน้าเนาะสอน เฮ็ดหน้าแบบสั้น
เอา
เซ็ต
บ่ต้องเกรงแขน
บ่ต้องเก่งปะละละ
ธรรมดาโลด บ่ย่าน
ความดันต่ำจักเบิ่งช่วง
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เอาใหม่เอาใหม่
เอาแขนจับเด้อบ่ต้องเกรงแขนเด้อแขนธรรมดาเด้อ่
เราเก่งโพด เครื องวัดความดันตายซะเนาะเจอลูกศรเข้าไป <laughs> อย่าเก่งหลาย เท่าปกติน่ะใส่ยา สักก้น
ยันครั้งนี้ได้
เดี๋ยวจังว่าบ่ต้องว่า เขาบ่ได้เอาข้างนี้จักเทื่อเอาแต่ข้างนี้
ค่อยบ่ได้เคยครั้งนี้มันบ่มีแห้ง <laughs> ครั้งนี้ค่อยเคยค่อย
เว้าได้เว้าเราบ่ได้ได้
อืม
117 เอาออกได้เลย 117 ทับ 55 ปกติโดย
ปกติบ่ อ่า
Bình thường á.
เพราะว่าเราไปหาอุตสาห์มาเมื่อกี้จะเราบ่ปกตินะ
โอ้ยใจเต้นเองก็
<laughs> หัวใจเต้นแฮง
ได้แล้วบ่ได้เป็นหยัง
บ่เป็นหยังมาติดชิงเบิ่งบัดนี้
ชั่งน้ำหนักเบิ่ง
เท่าไหร่
63
63โล
โอเค
ปกติเนาะ
ปกติพอดี
ปกติเจ้าเท่าไหร่
ปกติคอยนะ63 62
ขึ้นมาโลหนึ่งเด้เนาะ เออ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเหตุการณ์ปกติ เออรอดไปเจ้าบ่ได้ซักยา <laughs> เอ้ยเคยมาเทื่ออยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
อืม
มาตรวจสุขภาพก็บ่เคยบ่
โดยบ่เคย
อืม
ข้อยบ่เคยกวดหยังโตข้อย
บ่
อืม
แข็งแรงดีเนาะ
โดย
เบิกว่า โอ้ยฮู้บ่เพิ่นเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่
จักเด้
เพิ่นวัดความดัน
อืม
วัด การเต้นของหัวใจเฮานี่แรงบ่ชีพจรเฮาเต้นโอเคบ่
ข้อยเท่าใดแต่
ปกตินี่ หัว100ปลายก็โอเค บ่ได้เป็นหยัง
ปกติเท่าใดคันใจเต้น
ถามแพทย์เบิ่งอ่ะปกตินี่เท่าไหร่ถามแพทย์หัวใจเต้นเมื่อกี้นี่ปกติเราเท่าไหร่ก็
อืม
ปกติแล้วถึงอันนี้59ปกติได้
59เนาะได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ฮะ
ถือว่าอยู่ในปกติเนาะ
59
59นี่คือหยัง
อาการเต้นของหัวใจแบบว่าชีพจร
ชีพจรเนาะ ชีพจรเนี่ยเต้น
อืม ข้อยคือมันบ่เต้นนำ
<laughs> มันบ่รู้สึกดอกนะเราต้อง พวกเครื่องวัดพุ่นมันจังวัดได้ <laughs> งงง
เด้อ
<laughs> เออเอาโอเคนั่งถ่าอยู่นอกพุ่นละเด้อ
อืมอืม
จะนายทางบุญบันป่าเพิ่นมา
โดย
นั่งถ่าอยู่นอกพุ่นละอยู่ลุมพุกอยู่นอกก็ได้ เออ
กดลองเบิ่งค่อยบ่
ฮะ
สิกดลองเบิ่ง
กวดหยัง
โตข้อยมันสิเป็นหยัง
เออกวดเสียเงินไหน
อืม
<laughs> เออนั่งท่านั่งท่าโอ้เป็นหยังกวดแต่อันนี้ก็โอเคแล้วเนาะเออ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 นั่งท่านั่งท่า อ่ะโอเคพี่น้องหลังจาก กวดน้องซ้อนเรียบร้อยเพิ่นก็ ตกใจบ่ได้เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ มาโอ้ลมกับ เกิดปากกองเขาก่อนเนาะ มื้ออื่นได้จังได้เสียใหม่เด้อ บ่จันสิซื้อมาให้เพิ่นว่า ตอนเช้า ซื้อเสื้องามมาใส่ <laughs>
ชื่อติดรถมาเรา
เอาแบบผู้สาวเลยบ่ ฮะ เอาแบบผู้สาวโซ่ไหล่เลยบ่โซ่สะดือบ่ ฮะ เอาจนผู้บ่าวแพทย์แนมเลย <laughs> เออ นับมือนับวันไปเราก็ได้เนาะ ผมเป็นหยังอดทนเอาเด้อ
โดย
อดทนอดกลั้นท่าเอาน้องนี่แหละเบิ่งให้หมอมันน้องดีเซาเมื่อย่างได้ เจ้าก็สบายบ่ต้องเบิ่งเรา
โดย
เรากินข้าวเองได้ย่างเองได้เข้าห้องน้ำห้องในได้อาบน้ำเองได้ เจ้าก็บ่ต้องยกอุ้มเราเด้บาดนี้ สิไปไสก็ไปเจ้าบาดนี้ เนาะ
โดย
อันนี้เราอดทนเบิ่งเรานี่ก็พอแล้ว แหน่เฮาเมื่อแล้ว ได้ยินเสียงเฮาเมื่อแล้ว เออ อ้ายตื่นแล้วบ่เอ้ย ตื่นแล้วบ่ ตื่นมาแล้วก็ยิ้มแล้วเนาะ อืมกินข้าวแล้วบ่
ยัง
เอ้ายังบ่ซะ ลูกเพิ่นกินแล้วบ่ เออลืมบ่
ลืม
อืมลืม หมอให้กินข้าวยังว่ายังพี่น้องเอ้ย เออ หิวข้าวอยู่บ่
หิว
เอ้า อันนี้ข้าวเรากินแล้วเมื่อกี้นี่บ่
บ่พอลง
อืมอันนี้เรากินตัวนี้บ่จานนี้บ่ เออ บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาให้เราเนาะนมเด้บ่บุญบันปลาซื้อให้เว้นนี่เบิดแล้วบ่
บัดเนาะลูกไม่กิน
อืมลูกกิน
โดย ลูกมันหลายแต่ทำคน
เออ
แล้วโบไม่กิน
มา แล้วบ่กิน
โดย
อืมนี่แหละพี่น้องเมื่อถ้าว่าอยู่เรือนอยู่ซานก็มีแต่ลูกหลายไปเนาะลูกหลานหลายพี่น้องก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ก็ ลูกหลานก็กินเบิด บ่ทันหมู่เนาะ <laughs> เออ จั่งใดซะ
มันได้ขนมมันพอละกิน
อืม กินยาแล้วบ่
แล้ว
แล้ว
กินแล้วเนาะข้าวก็กินแล้วแม่นบ่ เพิ่นให้กินข้าวก่อนแล้วจึงกินยาแม่นบ่ อืม <laughs> หน้าเริ่มเซาะใสแล้วเด้หน้าเริ่มมีนวลขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องมื้อก่อนน่ะหน้าเลาก็แห้ง หน้าตาแห้ง วันนี้มีน้ำมีนวลแล้วหน้าก็ได้ <laughs> เออมื้ออื่นฟังเบิ่งอาการอีกเด้อหมอเพิ่นสิว่าแนวใดใช้หวานใช้ยาตื่มบ่ เนาะ มื้ออื่นหมอเพิ่นว่าสิสั่งนมมาให้อยู่ กินบ่นม
กิน
กินเนาะ อืม <laughs> หนาวบ่ หนาวหรือร้อน
น้า
หนาว หนาวแล้วตุ้มผ้าเด้อ
หนาวหอน
อืม แข้งขาก็ เหยียดบ่ได้เนาะมีแต่ตั้งเข่าแบบนี้เนาะ ยืดลงบ่ได้บ่ โอ้มันแข็งพี่น้องเอ้ย แข็งแรงเลยหม้องนี้เนาะเจ็บบ่นี่ เจ็บบ่ แบบนอนตั้งเข่าเลย บ่แข็งบ่หยัง เหยียดบ่ได้บ่นี่ เหยียดบ่ได้บ่ เหยียดบ่ได้บ่
เหยียบบ่ได้
อืม อืม ออลึ
เอาเลย
เจ้าน่ะออลึ
เจ้าก็เอาเลย
เจ้าน่ะ
อืม
งาม
งาม
อืม มื้อกลางเว็นนี่ลูกเจ้ามาหาบ่
มา
มากับไผแหน่
มากับบิด
มากับบ่าวบิ๊ก
มามันมากับบ่บิด
มากับบ่าวบิดบ่
เออ
เออ กับไผอีกลูกเลาก็มาบ่
มาหมดเลย
มาเบิดเลย
โอ้
โอ้ดีใจบ่
ดีใจ
เนาะลูกมาหาเนาะ
เออ
อืม ดีแล้วเด้อ
เออดี
ดีใจนำเด้อ
เออ
ลูกมาเยี่ยมมายามแล้ว โอ้ทาแป้งอีกเนาะ
เออ
ทาแป้งอีกเนาะ
เออ
หอมและทาแป้ง หอมเนาะ
อืม
อืม ลูกเลิกเรียนน่ะลูกมายามเนาะ
เออ
ให้หายดีให้เซาไวๆเด้อ
เออ
ดีงามแล้วก็เมื่ออยู่เรือนให้ลูกหลานเบิ่งอยู่เรือนพู้นเด้อ
เออ
อืม <laughs> เออ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย นี่เริ่มมีเนื้อหนังแล้วเด้ อืม นอน <laughs> หลับตาแล้วบ่ สินอนแล้วบ่
เออจะนั่งแล้วหลับแล้ว
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ จื่อได้อยู่บ่เรานี่
จื้อ
เราชื่อหยัง
จะกินแล้วเขาบ่
ยังบ่ได้กินข้าว
เออคือเจ้าว่าอยากอ่ะ
ยังบ่อยากอยู่ มาเยี่ยมยามเจ้าก่อนเราจั่งสิมื้อกิน
เออ
อืม
เจ้าก็เป็นคนนำเนาะ
ฮะ
เจ้าก็ยังเป็นคนผู้เนาะ
ข้อยเป็นคนงามบ่
คนงาม
เออเจ้าก็งามคือกัน
เออ
อืม <laughs> เจ้าก็งามลูกเจ้าก็งาม
เอองามคือกันเลย
งามคือกันเบิดเลย อืม
<laughs>
จื่อชื่อเฮาอยู่บ่
จื้อเด้เขาทัดเอา
ชื่อเฮาชื่อว่าจั่งใด
ดวงใจ
ฮะ
ดวงใจ
ดวงใจ โอ
เออ้
เฮาชื่อบ่าวบุญ
อืมเนี่ยมันก็ยังงามอยู่
งาม งามคือเจ้าหั้นแหละ
เออ
<laughs> เออ กินข้าวน่ะแซ่บเนาะ
แซ่บ
กินหยังก็แซ่บเนาะ
กินหยังก็แซ่บ
มื้ออื่นนี่อยากกินหยังมื้ออื่นนี่
มื้อนี้ จะกินเพื่อกินมะเขือนะ
ฮะ
กินมะเขือ
อยากกินมะเขือ
กิน
เออ มะเขือบ่ มะเขือดิบนี่กัดจ้ำแจ่วนี่
เออ
เออ <laughs> โอ้ยเนาะ มื้ออื่นผู้ใดสิหามาให้กินเด้อ
เออ
มื้อนี้มันค่ำแล้วเจ้ากินข้าวกินยาแล้วพักผ่อน มื้อตอนเช้าสิซื้อเสื้อใหม่มาให้เอาบ่เสื้องาม
อ้าว
อยากได้บ่เสื้องาม
อยากได้
อยากได้เนาะ
อืม
<laughs> เอาพี่น้องเนาะ มื้ออื่นพุ่นแหละจะสิให้บ่าวจันเพิ่นซื้อมาให้เพราะว่าจันว่าสิเป็นคนซื้อเองเดี๋ยวเอาเงินทางงบประมาณของผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากมาให้ ซื้อมาให้ลาวพี่น้องเนาะ เพราะว่างบทางบ่าวจันก็มีอยู่เนาะ กับทางบ่าวบุญก็มีทั้งอาจารย์ลาวก็สมทบมาอีก700,000กีบพี่น้องเนาะก็ตกอยู่เงินนำบ่าวบุญ เงินทางอาจารย์ลาวมอบให้ตกอยู่2,780,000เนาะ แล้วก็เงินทางบ่าวบุญแม่มุ้ยอยู่ทางแคนาดา2 ล้านพี่น้องเอ้ย ก็ตกอยู่2 ล้านปลายเนาะ4 ล้านปลาย เดี๋ยวทางบุญบ้านป่าก็สิมามอบอีก <laughs> เอานอนพักผ่อนเด้อ
เออ
<laughs> นอนหลับฝันดี
อืม
ฝันเห็นเลขบอกเลขนี่เด้อ
เออ
สิได้มีเงินเติมน้ำมันมาส่งไปหับเจ้าเด้อ
เออ
เออ <laughs> คักเออเนี่ยมั่นใจอีหลีเนาะ เคยฝันเห็นอยู่บ่เลข
มัน บ่เคยเห็นเด้
มื้อนี้เลขออกได้มื้อนี้ บ่เคยฝันเห็นเลขบ่มานอนโรงหมอนี่
บ่เคยพัน
ยันว่าฝันเห็นเลขหันเลขนี่บ่เคยเนาะ
เลขบ่
เออเลขออกได้มื้อนี้
เลขหยังเลขลิง
ฮะ
เลขลิงวะ
เลขลิง
เลข
เอามาแต่ไสว่าเลขลิง ฝันบ่
พัน
เออ
มันโตนแต่กกไม้เด้
ฮะ
มันโตนแต่กกไม้ผาง
มันโตนตะกกไม้
อืม
โอ้
โตหนึงเลย
ตัวหนึ่งเลย
โอ้
เออ ตัวใใหญ่บ่
ใหญ่พอได้อุ้มเลย
อืม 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 โอเคเดี๋ยวบุญสิลองซื้อเบิ่งเด้อ
เออ
ให้บ่บุญถูกเด้อ
เออมันใบหัวงาม
ฮะ
มันใบหัวมันงาม
หัวมันงามบ่
เออ
เออ
มันไม่ตีคน
ฮะ
มันไม่ตีคนคือมัน
บ่ตีคนเนาะ
มันหามาคือ
อืม อืม เอา
มันหามาคือ
บ่
มันหามาคือคม
อืม อืมจริงจังเลยเราบอกเนาะ หน้าตาจริงจังเลย เออเอาสิลองเสี่ยงดวงเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเพราะว่าปกติก็ซื้ออยู่เลขกันเนาะแต่ว่าซื้อบ่หลายลองเสี่ยงดวงลองเบิ่ง
แล้วก็ไว้น่ะเครื่องหันมันดี
ฮะ ฮะ
เครื่องหันมันดี
อืม
มันก็เห็นแซ่บคือกัน
อืม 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 <laughs> เด้อนอนพักผ่อนซะเด้อ
เออ
อย่าจะเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจะหน่อยมาบุญบันปลาเพิ่นสิมาหาอีกบ่พี่น้องเนาะมอบเงินให้เนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้มาเยี่ยมมายามรอบแรงพี่น้องเอ้ยเนาะอัปเดต ให้พี่น้องนะครับไปชมนำกันเนาะอาการเพิ่นก็ ดีขึ้นอยู่เนาะมีการเว้าการจาตอบสนอง เนาะน่า แย้มแจ่มใสดีพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ๆเด้อปากอง สู้ๆเด้อ
โดย
อดใจเด้อมาอยู่นี่ 2-3 มื้อหน้าขาวขึ้นแล้วเด้ หน้าอยู่เพื่อนอยู่บ้านเจ้ามีแต่ฝ้า มาอยู่พี่อะขาว
โอ้ไม่ได้แข่งแดดเนาะ
อยู่นี่บ่ได้แข่งแดด เออ
ดำ
ดีละ
ห้าละห้าตะเกาแหละ
เจ้าใส่ครีมหยัง สิใส่ครีมอยู่ไสครีมทาหน้า
ปะแล้วไปได้เงินชื่อ
บ่ได้เงินซื้อ
โดย
อยู่เฝ้าเอื้อยเจ้าเด้อเขาจะซื้อครีมให้ กล่องเท่าไรเจ้าซื้อ
คือถ้าก็เฮือนเลย
ฮะกล่องเท่าไรเจ้าซื้อครีมน่ะ
ชาวหา
25,000
โดย
โอเคเขาให้ซื้อให้เจ้าจักห้ากล่องนี่เด้อ
โดย
อยู่เฝ้าเพิ่นจนเมื่อบ่ได้ บ่ให้แอวเมื่อได้เด้อ ยินบ่
โดย
เออโอเคโอเคเบิ่งน้องเบิ่งหยังก่อนเนาะ เอาสบายดีพี่น้องเพิ่นแน่
ว่า
เออนอนพักผ่อนเด้อ <laughs> โอ้ยไปหาซื้อลิงก่อนพี่น้อง <laughs> เอาทางนี้ก็นวดให้กันอยู่พี่น้องเนาะเออ ไปซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลำลาจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ